สบายดี <laughs> มาหลินน้ำตาเมฆคนรอ
เอาไปเล่นแล้วนะ
ซื้อองุ่นมาสู่นางลุง
สวัสดีจ้าปะลุงโอ้ยอย่าเอาไปเล่นเด้อ
สู่ตาเมฆกิน ซีเบิ่งหวานหวานเลย มาเด้อมาเด้อ มาหอมแก้มคนรอหลายมือเลยเด้อ กินได้ไหม เห็นไหมนะ ถ้าบ่กินบ่ ยำกินทั้งไงเลยกินดีกว่า
มันไม่เม็ด
กินเลยไม่ได้น้อยนะ
น้อยจริงค่ะ
เห็ดนี่ก็แป้นไปในหนึ่งเลยเด้เนี่ย แล้วบ่นั่งสบายเด้เนาะคักไรแบบนี้นะ เอาเตียงมานั่งดีกว่าจะไปเห็ดหกอัน แคบๆบนเฮือนครัวน่ะ จัดแจงมันกว้างๆเนี่ยสะอาดหูอาดตา จะเป็นตะยูตาเศร้า พุดนานพักก็สองสามนานน่ะนี่ พอกู บันไดเก็บ ผักบัวนานหนึ่งหอมรวมหอม นานหนึ่ง หอมป้อม หอมเปรย์ก็พอแล้ว มานะมานะ มากินนี่มา
นอนเล่นอยู่ในห้อง
กินมานี่มาเด้อมาเด้อ พี่มาพี่ มาเด้อ
ไปใช้
กินบ้างงุนเนี่ย รถใช้เขามาคือใครตูกวง
จัก
พี่มายางมาเถอะยางมาเถอะกินบ้าง กิน เปิดเกิบเปิดเกิบ
การเปิดประตู มันอยากเอามาเล่นได้สองคนค่ะ
ให้น้องเล่นก่อน ญาติก็ได้บาทเนี่ย ให้น้องเล่นก่อน
มันมีสองอันบ่แม่นสิ
ใช้หนึ่งเลยค่ะ นั่งบังเลยได้บาท มาทางพี่เอามาเอานำมาเอามา เอามานามาคือบังกล้อง มันไปยามาจ้ะ เออไปซะ บอกกินแล้วไป มาญาติเอาข้างนอกไปแล้วบอกกิน
เอา
คนคือบอกกินหมักใหม่หมักตอกเห็นบ่ฮะ คนยังบอกกินหมักใหม่ไผซื้อข้าวจี่มาไว้นะฮะ
เน็ตบักใหญ่
ของข้าวจี่จะได้มาค่ะไป เฮ้ยนั่งพิงแดดนั่นนี่คักเลย นั่งอยู่นี่นะ กินลูกกิน ผมก็คือเหนียวเหนียวเลย
บ่ไปกวนนะ
จ้ะ
บ่กินก็บ่ไปกวน
บ่อยากบ่ รอยเลยโทรศัพท์เอื่อย แตกหมดเลยหน้าโทรศัพท์เลย มุนหมดเลย
เด็ก
ย่าลงให้มันหลิน
เอ้าอีแม่ให้มันเล่นเฮ้ย เราบ่ได้อยากให้มันเล่นดอกอีแม่จับให้มันเล่นตลอด
ไม่
<laughs>
โย
ลิ้นไปลิ้นมาก็หึนหึนก็ดึกทิมโทรศัพท์ แตกเลย
โทรศัพท์บ่ให้มันเบิ่งเด้ของเพิ่น เอ้าแต่ของเฮาเบิ่ง
นักแม่ยังขูดหูขูดยังนี่แดงหมดเลยนี่
เด็ดมันเองเลย
มันจะห้อยขูด กิน กิน หวาน โล60,000โลละ100แพงนะพี่น้องเลย จำ100นั่นแหละ มาม่าอยู่ลาวนี่แพง ลมลมปวดว่าลม
เมื่อวาน เอาไปมันบ่หมูส่งภาพมาต้นไม้หักใส่สวนเฮาเต็ม
ปลูกผักบ่ลงเลยนะ ผักนะ
ปลูกผักบัวกระเทียม ปลูกให้อาจารย์กิน
งามหรือบ่
งามอยู่
งามนะ ใส่ฝุ่นเอาฝุ่นยังไปใส่
เขาหากะเอามาใส่ หนึ่ง ของเอ้ยอายบักงาม อาจารย์เด็ดเหียนเบิด
ปลูกให้อาจารย์กิน
บ่เอามาปลูกอาจารย์ตักคะแนน
มาเด้อมาเด้อ อาจารย์ก็ หากินน้ำหนักเรียน <laughs> มามา เวท ไม่พอดว่าลมลมแห้ง
เมื่อวานนี้แห้งแท้
ขี่รถมาวีดวิด มันนี่นะไข้กว่าเมื่อวานนะน้อยหนึ่ง มาก็จะบ่เป็นเนาะมังนมเนี่ย
มันเป็นอยู่
มันไม่หมาก
นมสม
ยมสมบ่ กกคูณนี่สองต้นเนาะ โคนในนาจะมีเห็ดปวกออก ก็ออกเนาะเห็ดปวก แต่เก่าป่าเห็ดปวกหมดเลยแถวนี้ ฉันไปกินทงไห่ทงหน้าแถวนี้ตะกี้นะ
ล่างเลย
หน้าไม่เท่าน้อย มาแม่มากินมาองุ่นนี่
ก็ยังว่าคักอยู่หั่นนะ
คักได้ดังพิงแดด
คักบ่
เมื่อวาน
เอาไปนั่งพิงแดดนี่แล้ว เอาคันหามก็นั่งอยู่นี่
นั่งกินนั่นกินนี่ซุ่มกันคักลีนั่งพิงแดด
เออ ก็ยังว่านั่งพิงแดดคักยังว่าอยู่เราก็ยังสินั่งเอาไหลบ่พี่จ๊ะ
เหมาะเจาะ
โอ้ ยังบ่ทันแล้ว กินกาแฟอ่ะโอ้ยกินลุงเอ้ย สบายดีพี่น้องเด็กเหมาะเจาะอยู่
มาเจาะลีได้หนังพี่บัวมัน
กินเมี่ยงน้ำเฮาเลยน้อยเด้อ เมี่ยงมันตัวแห่นี่แหละ
ใช้เป็นหรือเปล่า
เป็นแล้ว หลายอยู่
อยู่ในนี้กุ้งถั่วแห่
เหมาะเจาะเนาะ นอนพิงแดด
บัดนี้เฮือนครัวมันก็กว้างแล้วบัดนี้เอาเตียงนี่มาเอาเตียงมาพี่นะ
กว้างก็ยังว่า มันบ่เกะกะ
ตู้ก็มาพี่นี่
อยู่มาฟังอยู่นี่
หน้าบ้าน
ชุมเจ้าอยู่หน้าบ้านแน่เนาะอันนี้มันก็อยู่หลังบ้านเนาะ
อยู่ในหลังบ้าน
อยู่นี่แหละ
หน้าบ้านเลยมีคนอยู่แล้วผู้ใดมาหน้าบ้านก็รู้จัก
แม่นแหละ
ผู้เจ้าเลยอยู่แต่ผู้
เออ เดี๋ยวโอ้ยอุ่นเลยเนาะ อุ่นม่วนแล้ว
อุ่น
อุ่น
นั่งพิงแดดนอนพิงแดดอยู่นี่โอ้ยนอนหลินอยู่นี่สักว่ายังรับกระโชะ
รับได้
คันผู้มักที่นอนมาซั่นซะ คือข่อยเสอะบ่เคยนอนเว้น
บ่นอนบ่ไอ้หมอน
บ่เคยนอนเว้นจักเทื่อ
บ่มักนอนเว้นนะเจ้าเนาะ
กลางคืนก็นอนดึก กลางเว้นเขายังบ่นอน
แม่น้อยเฮาแลนนี่
เขาเบิ่งหนังยามกลางคืนน่ะเขานอนดึกเนาะ
เฮาก็เบิ่งนะ
ติดหนังเหรอ
ติดคือกัน
เรื่องนั่นเรื่องนี่
ห้องเต้ห้องเฮา <laughs> CEO เนาะ
มักเบิ่งหนังอะไรเลยเดี๋ยวนี้
วันนั้นมีแต่เที่ยวประเทศจีนนะสมเฮา
หนังร้อยล้านพันล้านเงินหลายเลยหนังอะไร
มหาเศรษฐีซี สุดท้ายก็โอ้เป็น CEO แล้วอ่ะ
ท่านประธาน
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 เบิ่งเนาะ
เบิ่งเนาะ
นางมานาเนาะ
บ่ได้กินแน่นะฮะ
บ่ให้เราบ่มักผลไม้
หมากไหม้บ่กินเลยนางมานา
มานะ มาพี่อีหล่ะ
หมากไหม้ยังก็บ่กินนางอะไรนะ
เก้า
เอาซิปไปเอาซิปก่อน
ฮอต10ก่อนเห็นว่ากัน
กระเทิน
เอาคิดเร็วเลยบรรยากาศดีอ่ะ
หวานเลย
โล60,000
มีช่องเหี่ยงกินข้าวกินแต่นอน
อีท้องไปซื้อยังอีก
ทำไมคนยังมนเนี่ย
เห็นคิวต่อไปอีก นางลุงโทรหาข่อยเขาไปหับโทรหาแม่มันบ่ติด
มันว่าข่อยเอาโหลดอันนั้นข่อยเอาโทรศัพท์เพิ่นไปโหลดคลิปให้เลย
แสดงว่ามันมีไวไฟโทรบ่ติดซะเนาะ
มึงไวไฟ
เออข่อยเลยไปสิมาโหลดคิวไวไฟบ่มี
นี่คือได้เมื่อเอาโหลดพุ่นแล้วเนาะ
ตายแหละ เออ สิเมื่อโหลดเพื่อนนี่แหละแบบนี้นะ
มาเล่นพี่เห็นบ่
สิมาเล่นพี่เนี่ย มันต้องซื้อบัตรใส่แล้วโดดเด็ดออกไปโหลดอยู่นอกพุ่นแหละเดี๋ยวมือ
บ่ได้ มันบ่แห้งนะนี่มันต้องซื้อใส่ก็ได้
พุ่นแหละทางแบงพุ่นแหละกินไก่พุ่นแหละ
เออ
ไปโหลดพุ่นแหละ
เออได้ในหันน่ะ
เน็ตนี่กันละ
ได้อยู่นี่
ไปโหลดเน็ตนี่ก็พอสิได้ออกไปแห้งไปโหลดอยู่เฮือนซะก่อนนะ
ไปใต้คือพืชไป
ข้าวเดียวเมื่อเฮือนข้าวเดียว
มาไหมอ่ะ
มาใหม่ยังมาใหม่มาใหม่โหลดผิดก็มาก็นอน
นั่นแหละ
นั่นจ้ะนอนเล่นดู
นอนเล่นในห่มมานอนเลย เขาไปเล่นด้วยนะเขาไปขิดด้วยนะคุณหมอน่ะ
อย่าไปทิมเด้อมาเด้อ
เอาไปแล้วของ ห่านนี่มันถิ่มเลยเห็นบ่น่ะ
เออ ทั้งคนเอาไปทิมเอาไปทิมเบิ้งเบิ้ง อย่าไปทิม
เอาไปถิ่มแล้วเชิงไปเชิงเด้อ
ไปตีเจ้าเด้อ เออ
ถิ่มไม่เอาไปถิ่มห่าน
คือค่ะ
เออกินกินกิน
อยากกิน กินแล้วว่าไปทิม
นะโอ้ย ไปเชิญลูกก็ได้ลูก เชื่องน้องไว้รถ ไอ้หมอนเราเอามากินยัน
เบิ่งส่งมันก็ได้
คุณ
คลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้
ลาละค่ะพี่น้อง
อมาเล่นน้ำลูกน้ำหลานซื้อองุ่นมาสู่ร้านกิน <laughs> บาย